ก็ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง วันนี้ในเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าสัตว์ในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเจ็ดเนี่ย ตรงนี้ก็พูดถึง เอ่อ ตั้งแต่ต้นเลย ที่พระเจ้าตรัสกับโมเสสนะว่าจงกล่าวแก่อาโรนนะ คือสุดท้ายโมเสสเนี่ยเป็นคนที่รับ รับทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระเจ้า แล้วก็ไปบอกกับผู้รับใช้ ผู้รับใช้สมัยก่อนคืออาโรนที่ต้องเป็นเผ่าเลวีไปปฏิบัติพระเจ้าและบุตรทั้งหลาย คือ คือรับคำสั่งของพระเจ้ามาไปบอกกับเผ่าเลวีคืออาโรนแล้วก็บุตรของอาโรนและแก่คนอิสราเอล คือทุกคนเลยอะ หน้าที่เบื้องต้นที่โมเสสรับมาคือรับพระมหาบัญชาจากพระเจ้าแล้วมาบอกกับผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็บอกกับคนอิสราเอลว่าต่อไปนี้เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาไว้ ไม่ใช่ว่าโมเสสพูดเองนะคะ แต่ทุกอย่างก็มาจากการบัญชาคือคำสั่งนะ บัญชาคือคำสั่งของพระเจ้า ถ้าชาวอิสราเอลคนใดฆ่าโคหรือลูกแกะหรือแพะในค่ายหรือการฆ่านอกค่าย คือการฆ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเรื่องของการทำให้โลหิตตกอ่ะ คือถ้าไม่มาทำต่อหน้าพระพักตร์เฉพาะพระยาเวห์อ่ะ มันก็เหมือนแบบว่าเรา เราไปทำเรื่องโลหิตเนี่ย ใน ในบทบาทของตัวเองนะ และไม่ได้นำมาที่ประตูเต็นท์นัดพบ คือที่ประตูเต็นท์นัดพบคือว่ามา มาแจ้งกับพระเจ้า หรือว่าเอาสัตว์ตรงนั้นน่ะ แพะแกะโคต่างๆน่ะ ต้องเอามาเพื่ออะไรคะ เพื่อถวายเป็นของบูชาแด่พระยาเวห์ที่พลับพลาแห่งพระยาเวห์ ผู้นั้นจะต้องมีโทษด้วยความผิดเรื่องเลือด หมายความว่าการจะฆ่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้า ถ้าจะทำอะไรต้องทำต่อหน้าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เราไม่สามารถทำอะไรโดยพลการได้นะคะ มันเป็นการเหมือนมาแจ้งหรือมา มาทำต่อหน้าพระองค์เป็นเครื่องสัตวบูชา คือเขาทำให้เลือดตกให้ผู้นั้น ให้ไล่ผู้นั้นออกจากชนชาติของตนก็สมัยก่อนอ่ะ ก็เหมือนค่าจ้างความบาปคือความตาย ถ้าพระเจ้าสั่งอะไรต้องเชื่อทุกอย่าง ให้ฆ่าที่ไหนก็ต้องฆ่าตรงนั้น คือการฆ่าเนี่ย ไม่ว่าการเอาเครื่องสัตวบูชาเนี่ย มาก็ไม่ใช่มาแบบว่าฆ่ามาแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาแบบเป็นๆเลย แล้วถ้าจะฆ่าคนที่มีหน้าที่ฆ่าเนี่ย ไม่ใช่ชาวอิสราเอลนะ แต่เป็นเผ่าเลวี เป็นอาโรน เป็นปุโรหิตเท่านั้นถึงจะมีสิทธิอำนาจในการฆ่านะ เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ได้อยู่ใน หน้าที่ตรงนี้จะไปฆ่าเองโดยพลการแล้วไม่ได้แจ้งให้กับปุโรหิตทราบก่อนเนี่ยตรงนั้นก็ถือว่าเขาก็เป็นเหมือนกบฏอะคือทำให้ เลือดตกตรงนั้นแล้วก็กลายเป็นตัวเขาก็เป็นมลทินด้วยไม่ได้รับการชำระความบาปด้วยนะคะในข้อที่ห้าทั้งนี้เพื่อให้คนอิสราเอลนำเครื่องบูชาที่เขาถวายที่ท้องทุ่งอ่ะ หมายความว่าพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในท้องทุ่งนะเวลาเลี้ยงอ่ะมาถวายแด่พระยาเวห์มายังปุโรหิต ที่ประตูเต็นท์นัดพบฆ่าสัตว์นั้นเป็นสารติบูชาถวายแด่พระยาเวห์เพราะฉะนั้นสัตว์ทุกตัวเนี่ยก็มาจากพระเจ้าเราไม่ใช่เจ้าของนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกชีวิตดีกว่า ทุกชีวิตมาจากพระเจ้าถ้าจะฆ่าเนี่ยก็ต้องมาบอกกับพระเจ้าเอ้ยนี่เอามาแล้วนะคือหน้าที่ก็คือปุโรหิตในข้อที่หกและปุโรหิตจะเอาเลือดสัตว์นั้นประพรมแท่นบูชาของพระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบและเผาไขมันให้เป็นกลิ่นหอมพอพระทัยถวายแด่พระยาเวห์ก็เหมือนที่พี่ต้อยถามว่าเอ๊ะทำไมพระยาเวห์ชอบไขมันเหรอคือคือมันเหมือนกับตอนที่คาอินฆ่าอาเบลอะด้วยความอิจฉาเพราะว่าการที่เขาคัดสรรไขมันออกอะมันเหมือนกันเหมือนกับการสารภาพบาปเชิงลึกอะเข้าไปยันไขมันนะชั้นไขมันนี่ไม่ใช่อยู่ผิวหนังชั้นนอกนะถ้าเราเรียนเรียนเรื่องของอนาโตมีอ่ะเกี่ยวกับเรื่องกายวิภาคเรื่องของร่างกายเนี่ยผิวหนังชั้นนอกคืออะไรหนังกำพร้าหนังกำพร้าเรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าถูกไหมแต่ชั้นไขมันอ่ะมันเป็นอยู่ในส่วนลึกก็เหมือนกับทำไมพระองค์พอพระทัยในชั้นไขมันเพราะว่าการการที่เรามีบาปอ่ะบาปภายนอกกับบาปภายในอ่ะมันเหมือนกับการการฆ่าตรงนั้นแล้วการการเผาไขมันตรงนั้นก็เหมือนกับการเอาความบาปที่อยู่ภายในอ่ะเขาเรียกว่าเป็นบาปซ่อนเร้นอ่ะที่เราปกปิดไว้อ่ะคือข้างนอกเขาอาจจะมองเราเอ้ยคนนี้เคยทำอะไรนั่นคือพฤติกรรมภายนอกแต่ในใจอ่ะบางทีเรามีความบาปที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจอ่ะเพราะฉะนั้นชั้นไปถึงชั้นไขมันเผาไขมันตรงนั้นก็คือเผาไอ้ตัวที่เรามีอยู่ในลึกๆอยู่ส่วนในเนี่ยเป็นการเผาเพื่อเอาสิ่งที่เป็นบาปซ่อนเร้นที่อยู่ในตัวเราออกไปเพราะฉะนั้นการที่จะถวายเครื่องบูชาที่พอพระทัยที่บอกว่า วันนี้ท่านไม่รู้หรอว่าท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้าเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าต้องการเครื่องบูชาที่พอพระทัยคือตัวเราเพราะฉะนั้นบาปซ่อนเร้นที่อยู่ในตัวเราเราต้องงัดออกมาให้หมดอ่ะถึงจะเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์เพราะฉะนั้นเราเราจะรู้จักใช่ไหมในเรื่องของไขมันต่างๆเนี่ยไม่มีใครเห็นไขมันอยู่ข้างนอกนะใช่ไหมนอกจากหน้ามันอ่ะเออแต่ความเป็นหน้ามันมันก็จะต้องออกอ่ะโดนขับออกมา ถูกไหมหน้ามันน่ะเยิ้มออกมาน่ะ แต่ในเรื่องของไขมันที่อยู่ข้างในเนี่ยการที่พระเจ้าต้องการให้เข้าไปถึงส่วนลึกเนี่ยมันเป็นการที่มันเป็นเหมือนขุดรากขมขื่นด้วยบางคนมีรากขมขื่นในชีวิตเยอะสิ่งเนี้ยคือจำเป็นที่ต้องชำระออกให้เราเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะมาในข้อที่เจ็ดพวกเขาจะต้อง ไม่ฆ่าสัตว์นะ ถวายปีศาจ แพะซึ่ง เขาทั้งหลายเคยกราบไหว้อีกต่อไป ให้ เรื่องนี้เป็นกฎเกณฑ์ถาวร สำหรับพวกเขาตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขาทั้งหลายเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยมันเหมือนกับเราอะที่เคยไปกราบไหว้รูปเคารพถูกไหม ไปกราบไหว้นั้นอะมันกลายเป็นพระเจ้าแยกบริสุทธิ์เลยระหว่าง ผู้ที่มาหาพระเจ้าเนี่ยเรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงและเราไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนใช่ไหม เออแต่ว่าไอ้พวกที่ว่าเขาไปถวายกับพวกรูปเคารพอ่ะเออก็เหมือนกับคนที่ไปกราบไหว้รูปเคารพแล้วยังจะต้องมีเอาน้ำแดงไปถวาย เอ่อพวกเนี้ยนะเขาเรียกเป็นเหมือนรูปเคารพเป็นเหมือนรูปปั้นเป็นเหมือนพวกภูตผีปีศาจอ่ะเพราะฉะนั้นในสิ่งเนี้ยพระเจ้าถึงสั่งคนอิสราเอลเลยว่าแต่ก่อนน่ะเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่วันเนี้ยพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแล้วเพราะฉะนั้นการที่ยังไปกราบไหว้ก็เหมือนกับการไปเหมือนคนที่ถวายหัวหมูอะเอาหัวหมูไปถวายวันไหว้เจ้าตรุษจีนอะตัวนั้นน่ะมันก็เหมือนไปถวายแด่ปีศาจถูกไหม อ่าแต่วันนี้เมื่อเรามีพระเจ้าแล้วเราเรายังมีใครไปไหว้เจ้าไปตรุษจีนไปเชงเม้งไปอะไรไหมเผากระดาษเงินกระดาษทองอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกฎที่พระเจ้าสั่งกับคนอิสราเอลเลยว่าให้เรื่องนี้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรสำหรับพวกเขาตลอดชั่วชาติพันธุ์ของอิสราเอลใช่ไหมใครยังเคยเอาไข่ต้มไปไหว้นั่นน่ะอดีตอ่ะถูกไหมมันเป็นเหมือนการเซ่นไหว้อ่ะเพราะฉะนั้นในคนที่มาหาพระเจ้าและเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกต่อไปเพราะฉะนั้นนี่คือกฎที่พระเจ้าสั่งเอาไว้อ่าในข้อที่แปด และจงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่าคนอิสราเอลคนใดหรือคนต่างชาติคนใด นะคนต่างชาติด้วยนะ คนใดหรือคนต่างด้าวคนใด ผู้อาศัยอยู่ในท่ามกลางพวกเขาที่ถวายเครื่องบูชา เผาทั้งตัวหรือสัตวบูชาและไม่ได้นำมา นำเครื่องสัตวบูชานั้นมาที่ประตูเต็นท์นัดพบเพื่อถวายแด่พระยาเวห์ก็ให้ผู้ ก็ให้ไล่ ชายผู้นั้นออกจากชนชาติอิสราเอลของตน เพราะว่าอะไร การที่คุณไม่ได้มาหาพระเจ้าอ่ะ แต่คุณไปทำเหมือนสัตวบูชาคุณไปถวายใครอ่ะ เพราะว่าการเข้าประตูเนตเต็นนัดพบเนี่ย พระเจ้าบอกกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมว่าการการจะมาหาพระเจ้าต้องเจอกันที่ไหน ประตูเต็นท์นัดพบพระเจ้าอยู่ตรงนั้น แต่คุณไปทำด้วยภารการอ่ะ เออ ไปทำเอง คิดเอง เออเอง ก็เหมือนกับ เอ่อ เครื่องบูชาไฟ ไฟต้องห้ามอ่ะ ที่เราไปคิดวิธีการเอง โอ้ บางคนขี้เกียจนะ โอ้ย เดี๋ยวฉันทำเองไม่ผ่านปุโรหิต ไม่นั้น ไม่นี้ ไม่โน้น เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ เออ ฉันก็ตั้งตัวเป็นปุโรหิตเอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีการน่ะ ที่ทำแบบนั้นน่ะ ซึ่งพระเจ้าเจิมแล้ว พระเจ้าตั้งคนที่เป็นปุโรหิตไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็จะมีพวกเขาเรียกพวกนอกรีตอ่ะ ที่ไปทำเองโดยพลการน่ะ พวกเนี้ยพระเจ้าบอกว่าให้ไล่ชายผู้นั้นออกจากชนชาติอิสราเอลเลย เพราะฉะนั้นในสิ่งใดที่พระเจ้าสั่งคนอิสราเอลสมัยนั้นนะ ต้องมาตรงประตูเต็นท์นัดพบ และคนที่ถวายก็ต้องเป็นปุโรหิต คือเผ่าเลวีเท่านั้น เผ่าอื่นอีกสิบเอ็ดเผ่าอ่ะจะมาคิดว่า เอ้ย ฉันทำเองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเผ่าเลวีไม่ได้ เพราะตรงนั้นถือว่าเป็นความบาป เพราะว่าอะไรสมัยก่อนยังไม่มีพระเยซูถูกไหมคะ แต่สมัยนี้เรามีพระเยซูแล้ว เราสามารถใช้เวลากับพระเจ้าอธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้าได้ตลอดเวลา แต่ถ้าบางทีอ่ะอย่างพวกเอ่อแคทอลิกเนี่ย เขาก็ยังมาใช้กฎเกณฑ์เนี่ย เวลาทำอะไรก็ต้องมาหาบาทหลวงเท่านั้น คุณจะไปสารภาพบาปด้วยตัวเองไม่ได้ เพราะว่าอะไร ในการในการที่ว่ากฎต่างๆเนี่ย คนที่ไม่อ่านพระคัมภีร์อ่ะ แล้วแคทอลิกอ่ะก็จะไม่ค่อยให้คนอ่านพระคัมภีร์หรอก พอคนไม่รู้พระคัมภีร์ พอเขาบอกว่าโอ๊ยต้องมาสารภาพบาปกับบาทหลวง ก็ไม่กล้าที่จะไปแบบสารภาพบาปกับพระเจ้าส่วนตัวไง เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรมาเนี่ยก็เหมือนอาการกลัวนะ โอ้จะต้องมาเล่าให้บาทหลวงฟังทุกเรื่องนะ เพราะอะไร เพราะเขาโดนปิดตาใจฝ่ายวิญญาณ เขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่ม เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงหนุนใจให้คนที่เขาไม่เคยอ่านพระคัมภีร์มาอ่านเพื่อจะได้รู้ว่ากฎของพระเจ้าอ่ะมันมีกฎเก่าที่เรียกว่าธรรมบัญญัติแต่ว่ามีกฎใหม่ที่พระเยซูให้แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ไม่ครบทุกตอนเนี่ย เราก็อาจจะถูกหลอกได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลย อ่า ก็คือเราต้องเชื่อฟังพระวจนะที่มาจากพระเจ้า แล้วก็กฎแต่ละยุคก็มีกำหนดไว้ แต่ทำไมเราต้องอ่าน อันนี้เป็นธรรมบัญญัติในเรื่องของ เลวินิติ เราต้องอ่านเพื่อจะได้รู้เลยว่าสมัยก่อนถ้าไม่มีพระเยซูอะความยากลำบากมันคืออะไร เพื่อที่เราจะได้รู้จักพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นนะคะ ในข้อที่สิบเกี่ยวกับเรื่องการห้ามรับประทานเลือด ถ้าคนอิสราเอลหรือคนต่างด้าวคนใดที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้า รับประทานเลือด เราจะตั้งหน้าต่อสู้บุคคลผู้รับประทานเลือดนั้น และเราจะไล่เขาออกจากชนชาติของตน เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็เหมือนกันเลือดเนี่ยมันเป็นเหมือนที่บอกว่าค่าจ้างความบาปคือความตายเราเคยเห็นไหมไอ้หนังผีแดกคูล่าเนี่ยกินเลือดเนี่ยส่วนใหญ่หนังพวกนี้ทำมาจากพวกแคทอลิกทั้งนั้นแดกคูล่าแล้วพอเสร็จต้องมีกระเทียมจะต้องเอ่อไปปราบผีอะไรอย่างเงี้ยพวกหนังการ์ตูนอ่ะผีดิบซอมบี้มากันเป็นฉากๆส่วนใหญ่พวกแคทอลิกทำนะคริสเตียนเขาไม่ทำหรอกไอ้หนังผีพวกเนี้ยนะ เออเพราะฉะนั้นมันเป็นภาพที่ออกเลยว่าคนที่กินเลือดเนี่ยเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นวันเนี้ย เอ่อทำไมพระองค์บอกว่าอ่ะการกินเลือดกินเนื้อกับพระเยซูอ่ะนี่คือกายของเรานะเพื่อให้เราระลึกถึงการวายพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนและโลหิตเนี้ยเออเรากินเลือดใครเลือดพระเยซูเราไม่ได้กินแบบไปสูบเลือดสูบเนื้อพระองค์นะแต่เป็นการระลึกถึงการวายพระชนของพระองค์ที่พระองค์ถูกตรึงเพื่อคนบาปอย่างเราบนไม้กางเขนแล้วก็อย่างถ้าเป็นเรื่องของ <coughs> ในเรื่องของเชิงวิทยาศาสตร์เลือดเนี่ย เราเคยเห็นไหมเอ่อพิษเข้าสู่กระแสเลือดอ่ะเพราะฉะนั้นในสัตว์ต่างๆอ่ะเวลาโรคภัยไข้เจ็บเวลามันถูกฆ่าน่ะอาการเวลามันเครียดนะเวลามันเครียดเนี่ยพิษพิษของตัวความเครียดมันจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือด แล้วแล้วทีนี้คนที่ชอบไปกินเลือดเนี่ยไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเลือดตรงนี้ทั้งหมดเลยแต่ทีนี้ถ้าเลือดอ่ะมันไม่ได้ผ่านการต้มอ่ะ เอ่ออย่างเช่นเลือดหมูอ่ะอย่างบางคนกินไอ้ขนมจีนนะ ใส่ไอ้ต้มเลือดหมูหรืออะไรพวกแกงเลือดอะไรอย่างเงี้ยที่มีการปรุงสุกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนการชำระให้บริสุทธิ์แล้วแต่ไอ้กินเลือดสดๆเหมือนอะไรอ่ะผีปอบอ่ะผีกระหังหรืออะไรนั่นน่ะกินเลือดสดๆน่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับใช่ไหมหนังผีปอบปอบผีฟ้าเนี่ยมันกินไก่เลือดคาปากแดงเยิ้มตรงตรงนั้นน่ะก็ถือว่ามันเป็นมลทินนะมันเป็นเหมือนปีศาจมันเป็นเหมือนซอมบี้เพราะฉะนั้นในชนชาติอิสราเอลก็เหมือนกันน่ะ เออไม่ได้ให้ไปแอบกินเลือดสัตว์หรืออะไรนะเพราะว่าถือว่าเลือดสัตว์เนี่ยคือเป็นเลือดที่ชำระความบาปอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในเลือดเราได้ให้เลือดแก่เจ้าทั้งหลายเพื่ออะไรเพื่อใช้บน แท่นบูชาเพื่อลบมลทินของเจ้าทั้งหลายเพราะว่าโลหิตเป็นสิ่งที่ใช้ลบมลทินเพราะชีวิตเป็นเหตุใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เลยวัตถุประสงค์ของเลือดคืออะไรเพื่อลบล้างบาปเพราะฉะนั้นทำไมโลหิตของพระเยซูต้องตกอ่ะถ้าพระองค์ตายแล้วไม่มีเลือดตกเนี่ยเลือดของพระองค์ ถ้าไม่มีเลือดเนี่ยเลือดของพระองค์จะไม่สามารถลบล้างบาปเราได้นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยที่ว่าสีข้างของพระเยซูอ่ะจะต้องมีการถูกแทงเข้าไปอ่ะแล้วเพื่อให้เลือดเนี่ยมาตกอ่ะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าในเรื่องของเลือดแต่คนที่เอาเลือดเลือดที่ว่าล้างบาปไปกินเนี่ยเขาเรียกว่ามันเหมือนเรากำลังแย่งซีนพระเจ้าแล้วก็กำลังทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยด้วยในข้อที่สิบสองเพราะฉะนั้นเราจึงได้พูดกับคนอิสราเอลว่าห้ามคนใดในพวกเจ้ารับประทานเลือดหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในเจ้าห้ามรับประทานเลือดเพราะฉะนั้นคำสั่งของพระเจ้าเพื่ออะไรคะเพื่อปกป้องชีวิตนะเพราะว่าค่าจ้างความบาปคือความตายสมัยก่อนถ้าใครกินเลือดตรงเนี้ยก็ถือว่าเออบางคนนะอุ้ยอยากกินต้มเลือดหมูสมัยก่อนไม่ได้เลยนะถือว่าตรงนั้นน่ะกำลังทำผิดคำสั่งของพระเจ้าก็เหมือนกับอาดัมเอวาโอ้ยกินไปเหอะงูมันบอกกินไปเหอะมันไม่ตายหรอกพระเจ้าเหมือนหาว่าพระเจ้าโกหกใช่ไหม
อาจารย์ผมชอบกินน้ำตก
เอาก็คือสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันไงเออแต่สมัยก่อนเนี่ยมันมันน้ำตกมันก็ยังไม่ใช่เลือดสดนะแต่กินที่ว่าเลือดคาปากเหมือนผีกระหังผีกระสือหรือว่าไอ้ปอบผีฟ้าที่มันกินไก่สดมาแหว่นะมีเขี้ยวด้วยหรือแดกคูล่าเนี่ยกินเลือดนะเออซอมบี้ต่างๆเนี่ยพระเจ้าก็ไม่อยากให้เราเป็นมนุษย์ผีดิบใช่ไหมที่บอกว่าเขาไปกัดคอคนเนี่ยไปคนไปกินเลือดคนเนี่ยเห็นไหมไอเนี่ยหนังพวกเนี้ยมันคือจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาทำให้เห็นภาพเหมือนแบบว่าคนที่กินเลือดสภาพไอ้ไอ้พวกผีดูดเลือดอะเข้าใจป่ะนะมันเป็นสภาพแบบนั้นเพราะฉะนั้นในการที่ตรงเนี้ยพระเจ้าบอกว่าห้ามรับประทานเลือดนะอ่าเมื่อคนอิสราเอล เมื่อคนอิสราเอลคนใดหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในท่ามกลางเขา ไปล่าสัตว์นะ หรือนกเพื่อนำมารับประทานก็ให้หลั่งเลือดของมันออก แล้วเอาดินกบใช่ไหมหมายถึงสัตว์ที่ตายแล้วอ่ะ คือเลือดอ่ะให้เอาออกนะไม่ใช่พอเสร็จไปหยดเลือดใส่กระป๋องแล้วมานั่งซดกินก็ไม่ได้นะเออ สัตว์ตายแล้วอ่ะเลือดมันตกก็ให้เอาดินกบด้วยอันนี้คือคำสั่งของพระเจ้าในข้อที่สิบสี่เพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวก็คือเลือดนะเลือดของมันนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงได้กล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่าห้ามเจ้ารับประทานเลือดของสัตว์ใดๆเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัว ก็คือเลือด ของมันนั่นเอง ผู้ใดรับประทาน ก็ต้องถูกขับออก เพราะฉะนั้นเลือดน่ะที่ว่าพระเจ้าสร้างสัตว์ทุกอย่างมาแล้วถ้าเราจำได้เนี่ยพระเจ้าสร้างสัตว์มาก่อนมนุษย์ แล้วพระเจ้ามีวัตถุประสงค์ในการสร้างสัตว์แต่ละชนิด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระเจ้ารู้ว่าความบาปเนี่ยจะเข้ามาในโลกนี้อย่างมากมาย ทีนี้ก็เลยสร้างสัตว์เหล่านั้นเป็นเครื่องสัตวบูชาสัตว์ทุกตัวเลยนะ อืม เพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยคือกินเนื้อได้นะ กินเนื้อเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ห้าม แต่เลือดของมันเนี่ยพระเจ้าเอาไว้ลบมลทินลบความบาป เพราะว่าอะไรสมัยก่อนไม่มีพระเยซูถูกไหม พอไม่มีพระเยซูเนี่ยก็ถือว่าเลือดน่ะเป็นมลทิน อ่า เป็นเลือดที่ว่าจะต้องมาปะพรมที่แท่นบูชา เพื่ออะไรให้เลือดสัตว์ตรงนั้นน่ะ อ่า มาเป็นเครื่องลบความบาปให้มนุษย์ แต่ถ้ามนุษย์คนไหนเนี่ยที่แบบไปกินเลือดน่ะ แปลว่าตัวเขาก็ยังมีมลทินอยู่ในเรื่องของเลือด นี่ก็เลยเป็นข้อข้ามของคนอิสราเอลสมัยก่อนที่ไม่ให้กินเลือดนะคะ มาในข้อที่สิบห้า และทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองหรือคนต่างด้าว ผู้รับประทานสัตว์ที่ตายนะ สัตว์ที่ตายนะ อ่า หรือ ที่ถูกสัตว์อื่นกัดตาย ต้องชำระ ต้องซัก เสื้อผ้า และอาบน้ำ และ เป็นมลทินอยู่จนถึงเวลาเย็น แล้วจึงสะอาดได้ เพราะฉะนั้นบางทีมันเป็นความไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวไปเผลอนะ ไปกินไปอะไรอย่างเงี้ย เออ พอตัวเราเป็นมลทินเนี่ย การซักเสื้อผ้าก็เหมือนการชำระตัวให้บริสุทธิ์เนี่ย เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคไม่มีอะไรนะ แล้วพอ พอถึงเวลาเย็นเนี่ย มันก็เหมือนวันที่พระองค์บอกเสมอ โกรธก็โกรธเธอ แต่อย่าทำบาป อย่าให้เกินพระอาทิตย์ตกดินนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราในวันนั้นน่ะไม่ยอมซักเสื้อผ้านะ ก็ถือว่าตัวเขายังเป็นมลทินอยู่ อะไรก็แล้วแต่ความผิดบาปสมัยก่อนน่ะ การเป็นมลทินเนี่ย พระองค์บอกว่าต้องไปซักเสื้อผ้าให้สะอาด ไม่ว่าเราไปแตะต้องสัมผัสอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าระลึกถึงความสะอาดเพื่อให้ชีวิตของคนอิสราเอลเขาอยู่ร่วมกันน่ะ ไม่ต้องมาติดเชื้อ ไม่ว่าจะเชื้อจากความบาปหรือว่าเชื้อโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ พระองค์เน้นนะ เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาอยู่รวมกันอ่ะ แล้วเรื่องสุขอนามัยก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่างคนที่เขาบางทีเห็นไหมคนที่เป็นเกณฑ์กินเลือดอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ พยาธิถูกไหม พยาธินั่นนี่โน่น มันคือความไม่เชื่อฟังอ่ะ ค่าจ้างความบาปก็เลยเป็นความตายขึ้นมา ในข้อที่สิบหก ถ้าเขาไม่ซักเสื้อผ้าหรืออาบน้ำเขาก็ต้องรับโทษของเขา เพราะฉะนั้น วันนี้เหมือนเด็กซนอ่ะ <coughs> พ่อแม่บอกไปอาบน้ำไม่ไปดื้อน่ะ เออ ก็นั่นก็คือเหตุเพราะการไม่เชื่อฟัง อ่ะ โอเคค่ะ บทนี้สั้นๆเนาะ สิบหก ข้อ มีใครอยากเพิ่มเติมไหม หรือมีคำถาม
มีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
มีครับ